ย่างบ่ได้มันเจ็บขาก็พลิกจังสี่ไป
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ไปก็
เมื่อนี้นะครับออกมาทงแต่เช้าพี่น้องสิพาพี่น้องเลาะมาเบิงการหากินแบบบ้านๆนะครับฝนตกมากก็มีน้ำอ่ามีน้ำนะครับชาวบ้านเขาก็หากินแบบโบราณอยู่นี่เพิ่น อ่าหากินแบบสบายใจครับบ่ได้ฆ่าหญ้าบ่มียาฉีด อ่าฉีดหญ้าบ่ได้ฆ่าหญ้าเนาะชาวบ้านเฮาฝนตกมากะ อ่าหากินครับพี่น้องนะ
หาสารหอกสาร
นะ เอาตกลงมาเบิ่งการสอนตะเช้านะครับมื้อนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ อ่าเอามาเบิ่งพี่น้องเพิ่นเฒ่าย้ายแล้วสอนได้บ่ อ่า
โอ้ย
นี่เบิ่งเบิ่งการสอนครับหากินครับแบบโบราณครับคนเฒ่าเฮา
ขาขาของว่ากู
นะแจ้งออกมามีน้ำเราก็สอนนะครับซึ่งการสอนนี่บ่ได้สอนมาหลายปีแล้วเนาะยายเนาะ
เออว่าจะทำต้นแห้ง
เออเป็นหยังจังคือบ่ได้สอนด้น
เออไปงานก็มันมีหนาเนาะมันมีบ่มีน้ำ
มาเบิ่งครับ นี่นี่นี่พี่น้องนี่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  โอ้ยมีแต่หวกด้วยดิ
อืม
หวกหยังเหรอยาย
หัวกบ
หวกกบ ปาด
จะหัวกบ
บ่เอาไปจะได้กินบาด
เออก็ไปแกล้งกินน่ะเนาะอูเอาก็ได้
บ่ อูเอา
อูก็ได้
โอ
แกงแกงเมื่อก็ได้
้ โอ้ เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งไปในกันนี่คือการหากิน นะครับสมัยโบราณโบราณเฮ้ยเต็มขุเลยพี่น้องเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืมมีแต่หัวกบครับ นะ มีแต่หัวกบ ถ้าภาษาไทยคือเอิ้นลูกอ๊อด
อืม
<laughs> ภาษาลาวเอิ้นหวกครับพี่น้อง นะ นี่มาหากินกับยายเหรียญมื้อนี้ อืม
ได้ยังได้ออกข่าว
อ่ายายเหรียญได้ออกแค่มื้อนี้เอายายเหรียญสอนนะครับมื้อนี้
เออได้ยังได้ออกข่าวแค่เลย
นี่ครับพี่น้องครับ อืม คนเฒ่านะครับคือเด็กหน่อยอยู่นี่มันบ่มาสอนได้ครับ
โอ้ยแปดสิบพอแล้ว
โอ้แปดสิบแล้วยังสอนอยู่ครับยังแข็งแรงอยู่
ออกมา ว่าฉันถึงแปดจะหักเกือบเนี่ย
อ่า เออกระซ้ำแปดแล้วเนาะ
เออ
ครับพี่น้องเบิ่งถ้าผุ่นเขียวเฉอุ่มนะครับฝนตกมาพี่น้อง นะมันมีน้ำแต่งานนี้งานเดียวครับ
โอ้มันมันน้ำมันตั้งไหลลง
นะ เออ ได้อีกบ่ยายได้บ่
ก็มีมาถึงแห้ง
ตัวนี้บ่ถึงแห้ง ดูพี่น้องเบิ่งในกันครับ ดูไปด้วยกันพี่น้อง อืม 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 อ่า ตัวใหญ่เติบเลยเนาะนี่เนาะ
อืม
โอ้ยหลายครับ นี่ครับนี่ได้ก็ได้พอกินแล้วได้ครับนี่
อืม
นะ ได้พอกินแล้ว
อืมพอกินแล้วอะ
นะ เออเราก็จะไปแก้ใส่บักผักหน่อยก็ได้เอาไปอุอุก็คือเอาไปเฮ็ด ใส่หม้อให้มันแข็งๆนะครับใส่น้ำน้อยๆคือเอิ้นอุนะ มาเบิ่งมาเบิ่งไปเบิ่งในกันครับพี่น้อง
โอ้ยเจ้าจะมาหาหลายข่าวกันค่ะเขายังยื่นมาได้เสียแล้ว
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
พอแล้ว
อ่าน้ำมีงานเดียวเท่านี้ครับ อืม อ่ามื้อนี้ออกมาสอนครับพี่น้อง อืม โอ้ น้ำมันหลายหมู่บ้านนี่แล้วฝนตกเนาะ
อืม ฝนตกใส่ตื่นมาเนี่ย
ฝนตกใส่
ตอนนี้เจ้านี่มันบ่มี
ตัวนี้ถือบ่
ว่าแต่สามสามเต้านึงนะ
โอ้ยสองสามตัวหนึ่งไหนมันขี่เต่าน้ำตัวนั้นแม่นบ่
อืม มันขี้เตาก็มี
มันขี่เต่า
ว่าแล้วเว้ยทุกเสียยังหลายค่ะ
ฮะหามีคนขอเนาะ อืม จังหน่อยยายยายขึ้นไปจังหน่อยก็มีคนลงมาอีกคือเก่า
แล้วอันนี้ก็อีท่อนได้มาเอาแม่มาตำเอาก่อนมือเลยงานนี่แต่แต่มือคน
บ่
เข้ามาเลยเอาค่ะ
อู้มันหลายแต่มันบ่หลายสำงานนั่นเนาะ
โอ้งานนั่นหลายอะไรน่ะมันบกแห้งเด้
เนาะ เฮ้ยซ้ำอยู่ในหม้อเลย
โซ่แต่ละบาทสองบาทเนี้ยบ่ได้เก็บได้เอามาเทใส่คู่เลย
บ่
มันหลายแห้งโคตร
อืม
ไอ้ว่าห้างถือก็เสือประโคตร
เนาะพี่น้องบางทีเราคนเฒ่าหรือสอนเนาะ
พ่อมาเด้อเจ้าข้าแล้วจะเอาหลาย
เออ ครับ
พ่อที่เอาหลายค่ะ
เด็กน้อยอยู่นี่มันสอนบ่เป็นเด้ครับ มันบ่กินน้ำหวก
อืม ยังไงคุณเขาว่าขึ้นดอก
ครับแต่เป็นอาหารโปรดของ อ่าคนเฒ่านะครับพวกหวก
เออ
พวกจุดจี
โอ้ยทำความว่าคือ
อืม
มันหมดก่อน
หมดแล้วบ่
ทำคนบ่ถือว่าไม่ลงไปน้ำเลย
โอ้ยพี่แล้วมันลงมาพี่ละยายพี่ พี่มันลงมาหมองน้ำหลายๆพี่
แล้วก็ผ้านั่นแหละ
อืมนะ อ่า
เสียไปยังไง
นะ
ขา แล้วก็ลายขาขา
นี่แหละพี่น้องเอ่อการหากิน
อันนี้เขาก็หูแล้วแล้ว
นะครับ อ่าหากินแบบคนเฒ่าสมัยโบราณมีน้ำมา อ่าเพิ่นก็ลงมาหาสอนนะครับ อ่าคือคนรุ่น โบราณโบราณเนาะ อ่าแต่อยู่นี่เด็กน้อยสอนไปมันก็บ่กินน้ำ นะ ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยฝนดีคักปีนี้นี่ เขาก็บ่ได้หว่านนะฝนก็สิมาอีกล่ะตื่นขึ้นก็ได้
อืมมันให้มันมาโลก
อืมให้มันมาโลดเฒ่ายายละว่าก็สอนอย่างเดียว อืม
เป็นบ้าอะไร
<laughs>
บ้านนี้ได้หลายเว้ย
ได้หลายบ่ ให้ยายให้เบิ่ง โอ้พี่น้องหลายๆครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง มีต้นงามๆอืมเบิ่ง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 พี่น้อง
แม่อยากให้เขาเบิ่งค่ะ
เบิ่งพี่น้อง โอ้ยผู้ใดอยู่ทางไกลทางไกลมาเบิ่งเด้อครับปีนี้ได้กินหวกแล้ว
อ๋อพี่ไก่ว่าได้กินข้าวเถื่อ
นะ ปีกายก็บ่ได้กินแล้ววะ มันบ่มีน้ำครับปีกายฝนบ่ดี นะฝนบ่มาถึงหัวปีแต่ปีนี้ฝนมาถึงหัวปี นะฝนมาเร็วว่าเถาะเอาเว้าง่ายๆนะ ฝนมาเร็วก็เพิ่นหว่านข้าวบ่ทันนะครับเพิ่นก็ อ่าได้มีหม่องสอนเนาะยาย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นบ่ใส่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเนาะ ก็เลยหาลงสอน นะ อยู่ดีส่วนใหญ่เขาเลิกใส่ยาฆ่าหญ้าแล้วครับพี่น้อง
ไอ้มันได้ฉีด
นะชาวบ้านนะเพิ่นก็ถ้ามีน้ำเพิ่นก็ได้หากินได้สอน นะ นอกจากว่าอ่าหน้าใดเพิ่นฉีดยานี่ส่วนใหญ่รถเพิ่นสิบ่ลงไถให้เนาะครับนะก็เป็นการบังคับกันอีกแบบนึงนะ เพราะฉะนั้นก็บ่มีคนฉีดนะครับ เฒ่ายายเรามาคราวเดียวเราก็ได้นะครับอาหารเช้าแล้ว อาหารเช้าหอเที่ยงปัดพู้นแหละ นี่ครับพี่น้องเบิ่งเด้อการหากิน พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลอยู่ต่างแดนก็ได้ คิดถึงบ้านๆ มาเลยมาพาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละ ถือบ่ยาย
ถือง่ายอยู่
ถือแน่อยู่ถือสุบาทแล้วเนาะ
อืม
อืม
ทุกอันเลยของเล็กๆยังมีแน่จังหวังไปหรอก
ถือสุบาทถือสุบาท อืม อ่ะ
โอ้ยได้ล้างขี้ต้มออกเว้ย
อืม พี่น้อง สอดบาทใดก็ได้หลายโต้อยู่ครับ
ไก่โตสิบโตอยู่
อืม นี่แหละครับ
พ่อเราเว้ยคือจะเอาเองไปออก
ไอ้ตัวนี้มันถ้ามันใหญ่นะครับมันก็สิไปเป็นกบแม่นบ่
อืม
เออไปเป็นกบเลยครับมีหัวเขียดเขียดโม่บ่
นี่ของนี่ว่าหลาย
หัวเขียดโม่บ่หลายหลายแต่หัวกบ นะครับหัวกบก็คือลูกกบเนาะครับนะลูกออดกบ นะภาษาบ้านเฮาเอิ้นหัวกบเนาะยายเนาะ
อืม
แต่หัวเขียดบ่มีครับ
เขียดนี่มองนี่น้อย
มันบ่ใครมีครับเราว่า ได้แต่หัวกบตัวใหญ่ๆนะ บัดนี้ก็ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วนะครับนะ เราก็สิพอแล้วเราว่า อืมเราได้หลายแล้วสิเมื่อเฮ็ดกินข้าวเช้าแล้ว นะครับได้พอกินแล้วเราว่า โอ้ยปีนี้นะว่าผลดีครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋สิว่าเขาได้ นะ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละนะว่าเออมีฝนตกมาแล้ว นะ ชาวบ้านเฮาคนเฒ่าคนแก่ชาวบ้านก็ได้หาอยู่หากิน นะครับเพิ่นยังบ่ได้หว่านข้าวหว่านน้ำ นะเพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้เนาะครับ อ่าส่ำนี้ครับพี่น้องนะเพราะฉะนั้นก็ฝาก พี่น้องนะครับกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับพี่น้องเนาะเอาครับคลิปนี้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ